สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมรถไถ่โรตารี่ปั่นนานะครไอ้รถถ่ายโคปตาสามที่พกแรงวิธีการปั่นนาอยังไงยังไงเป็นยังไงครนะับั่นเข้างานไหนอันนี้จะมาบอกเคล็ดลับกันครับ นี้เป็นการปั่นบนรอบนาก่อนนะครับเพื่อเก็บเก็บริมนาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ถอยหลังเก็บมุมนาหน่อยครับอันนี้จะเป็นการปั่นนาเพื่อ,อหมักฟางนะครับยังไม่ใช่เพื่อเป็นการปูกหรือดำนะครับครับปั่น ปั่นดำหรือปั้นปลูกต้องจะปั่นอีกอย่างนะครับอันนี้จะเป็นปั่นปั่นบางๆครับ,บปั่นไม่ลึกปั่นแค่ ถากถากให้ต้นข้าวต่อต้นข้าวมันล้มเพื่อให้ดินมันหมักนะครับของผมไม่ได้เผาฟางนะครับ อันนี้ฉีดน้ำยาตัวเยอดสลายฟางไปแล้วครับแช่ได้สองคืนนะครับแล้วเราก็มาทําการปั่นหมักไว้นะครับหมักหน้าดินหลังเกี่ยวข้าวอย่างน้อยต้องให้ได้เจ็ดถึงสิบห้าวันนะครับ เพื่อให้หน้าดินได้พักตัวในการปลูกนะครับรับแสงรับแดดถ้าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วปั่นรูดเชือกปลูกเลยมันก็ได้เหมือนกันครับแต่มันจะไม่ได้พักดินมันจะทำให้ข้าวเป็นโรคง่ายนะครับ ปั่นบางๆครับผากปั่นผกักใช้สโลสโลสองนะครับรอบปั่นอยู่ที่ห้าร้อยห้าร้อยรอบนะห้าร้อยสี่สิบรอบเป็นเกียร์หนึ่งมันมีสองเกียร์นะตัวนี้ใช้เกียร์หนึ่ง โอเคประมาณนี้นะครับคลิปตสั้นๆอัดสดๆฝากช่องเกมอัดสดอยูด้วยนะครับมีอะไรดีๆก็จะมาอัดให้ท่านผู้ชมได้เป็นความรู้กันนะครับฝากสิดต่อกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ